สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนกับดิฉันอาทิตยาศิริวัฒน์เจ้าหน้าที่ศาลปกครองด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร FM 107.25 MHz สำหรับวันนี้รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนนะคะได้นำตัวอย่างคดีปกครองที่น่าสนใจและเป็นเรื่องใกล้ตัวคุณผู้ฟังมาพูดคุยกันค่ะโดยในวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณนันทรัตน์เอี่ยมละออพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการสั่งให้ประจำนะคะ ซึ่งเรามักจะคุ้นเคยกันดีกับคำว่าสั่งให้พักราชการนะคะสำหรับข้าราชการ ทั่วๆไปนะคะ แต่คำนี้นะคะ สั่งให้ประจำหมายความว่าอะไรมารับฟังกันค่ะ คำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ823/2560 นะคะ เป็นเรื่องที่มีเหตุเพียงพอก็สั่งให้ประจำเทศบาลได้ค่ะ สาระสำคัญคือนายกเทศมนตรีโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการพนักงานเทศบาลจังหวัด หรือที่เรียกว่ากทจ.นะคะ ได้มีคำสั่งให้พนักงานเทศบาลไปประจำเทศบาลเป็นการชั่วคราว เป็นเวลา 3 เดือน เนื่องจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ มีหนังสือขอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีพนักงานดังกล่าวกระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่นะคะ โดยกลั่นแกล้งไม่ให้ผู้ใต้บังคับบัญชา ผ่านการประเมินคุณลักษณะเพื่อเลื่อนระดับ ซึ่งการมีคำสั่งให้ไปประจำเทศบาลในระหว่างการสืบสวนข้อเท็จจริงนั้น ไม่จำต้องถึงขนาดรับฟังข้อเท็จจริงเสร็จสิ้นว่ามีมูลความผิด ประกอบกับการออกคำสั่งนี้ได้มีการดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ และเป็นไปตามขั้นตอนหรือวิธีการที่ประกาศกทจ.กำหนดไว้ และหากให้พนักงานเทศบาลอยู่ในตำแหน่งหน้าที่อาจเป็นอุปสรรคต่อการสืบสวนข้อเท็จจริง รวมทั้งอาจสร้างความขัดแย้งให้เกิดแก่พนักงานเทศบาลในสังกัดได้ กรณีจึงมีเหตุเพียงพอที่จะสั่งให้ไปประจำเทศบาลได้ ดังนั้นการที่นายกเทศมนตรีมีคำสั่งให้พนักงานเทศบาลประจำเทศบาลเป็นเวลา 3 เดือน จึงชอบด้วยกฎหมาย หลักกฎหมายนะคะ แล้วก็บรรทัดฐานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ การใช้อำนาจของนายกเทศมนตรีเพื่อมีคำสั่งให้พนักงานเทศบาลไปประจำเทศบาล กรณีที่มีการแต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนหรือสอบสวนข้อเท็จจริง ในเรื่องที่พนักงานเทศบาลถูกร้องเรียนนั้น ไม่จำเป็นต้องรอให้มีการสอบสวนจนได้ข้อยุติหรือฟังได้ว่ามีความผิดทางวินัยก่อน แต่จะต้องพิจารณาว่ามีเหตุเพียงพอหรือไม่ที่จะมีคำสั่ง เช่น ปัญหาอุปสรรค หรือความขัดแย้งภายในที่อาจเกิดขึ้น หากให้พนักงานเทศบาลอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ต่อไป และการใช้อำนาจดังกล่าวได้กระทำไปโดยถูกต้องตามขั้นตอนและวิธีการที่กฎหมาย หรือระเบียบของทางราชการกำหนดไว้หรือไม่ เป็นต้น ซึ่งการใช้อำนาจของนายกเทศมนตรีเพื่อมีคำสั่งข้างต้น จะต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการพนักงานเทศบาลจังหวัด หรือกทจ.ก่อน จึงจะถือเป็นคำสั่งที่มีผลใช้บังคับ และเป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมาย ในกรณีที่มีประกาศของคณะกรรมการพนักงานเทศบาล ให้อำนาจนายกเทศมนตรี โดยความเห็นชอบจากคณะกรรมการพนักงานเทศบาลจังหวัด หรือกทจ.สั่งให้พนักงานเทศบาลประจำเทศบาลเป็นการชั่วคราว นายกเทศมนตรีโดยความเห็นชอบจากกทจ.จะใช้อำนาจอย่างไร หากพนักงานเทศบาลอยู่ระหว่างการถูกตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงตามคำร้องเรียนว่ามีการกระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่ หรือกระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรม กลั่นแกล้งผู้ใต้บังคับบัญชา นายกเทศมนตรีจะใช้อำนาจนั้นได้หรือไม่ หรือจะต้องรอให้การตรวจสอบข้อเท็จจริงเสร็จสิ้นถึงขนาดรับฟังได้ว่ามีมูลความผิดเสียก่อน จึงจะมีอำนาจสั่งได้ ประเด็นนี้นะคะมีคำตอบจากคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ 823/2560 มูลเหตุของคดีนี้เกิดจากนายกเทศมนตรีมีคำสั่งให้นางขอ ซึ่งเป็นพนักงานเทศบาลสามัญ ตำแหน่งผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ระดับ 8 กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม สังกัดเทศบาล ไปประจำเทศบาลมีระยะเวลา 3 เดือน เนื่องจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ มีหนังสือขอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีนางขอถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่ หรือกระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรม กลั่นแกล้งผู้ใต้บังคับบัญชา ซึ่งคือนางสาวนอ โดยไม่ให้ผ่านการประเมินคุณลักษณะเพื่อเลื่อนระดับเป็นเหตุให้ได้รับความเสียหาย นางขอเห็นว่าเป็นการออกคำสั่งก่อนที่จะได้รับทราบผลการสืบสวนข้อเท็จจริงในเรื่องที่ถูกร้องเรียนจึงไม่ชอบด้วยกฎหมาย หลังจากที่มีหนังสือร้องทุกข์นะคะ และคณะกรรมการพนักงานเทศบาล จังหวัดมีมติให้ยกคำร้องทุกข์ จึงฟ้องศาลปกครอง ขอให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่ง เพิกถอนคำสั่งให้ไปประจำเทศบาล มีระยะเวลา 3 เดือน และให้นายกเทศมนตรี ซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 และเทศบาล ซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน พร้อมกับดอกเบี้ย ข้อเท็จจริงในคดีนี้นะคะ คือหลังจากได้รับหนังสือจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ นายกเทศมนตรีได้มีคำสั่ง แต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง และต่อมาคณะกรรมการได้รายงานผลต่อนายกเทศมนตรีว่า เพื่อให้เป็นไปตามหนังสือสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ และให้การสืบสวนข้อเท็จจริงเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ไม่ให้เกิดความขัดแย้งในกอง ประกอบกับไม่ให้เกิดความเสียหายต่อทางราชการ เห็นควรส่งเรื่องให้คณะกรรมการพนักงานเทศบาลจังหวัดพิจารณา สั่งให้ผู้ฟ้องคดีประจำเทศบาล มีระยะเวลา 6 เดือน นายกเทศมนตรีจึงได้เสนอต่อคณะกรรมการพนักงานเทศบาลจังหวัดเพื่อพิจารณา และหลังจากที่คณะกรรมการพนักงานเทศบาลจังหวัดมีมติเห็นชอบให้นางขอประจำเทศบาลมีระยะเวลาไม่เกิน 3 เดือน จึงได้มีคำสั่งให้นางขอไปประจำเทศบาลมีระยะเวลา 3 เดือน คำสั่งของนายกเทศมนตรีโดยความเห็นชอบจากกทจ.ให้นางขอไปประจำเทศบาลในระหว่างการสืบสวนข้อเท็จจริงชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่าคำสั่งให้นางขอไปประจำเทศบาลในระหว่างการสืบสวนข้อเท็จจริงชอบด้วยกฎหมายโดยไม่จำต้องถึงขนาดรับฟังข้อเท็จจริงเสร็จสิ้นว่ามีมูลความผิดจึงจะเป็นเหตุสั่งให้ประจำเทศบาลได้และการมีคำสั่งให้ผู้ฟ้องคดีประจำเทศบาล ได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่และเป็นไปตามขั้นตอนและวิธีการที่กฎหมายกำหนดตามประกาศคณะกรรมการพนักงานเทศบาลจังหวัด ทั้งนี้ศาลท่านให้เหตุผลว่า 1. แม้การสืบสวนข้อเท็จจริงจะไม่ใช่การดำเนินการทางวินัยแต่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินการเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงว่าผู้ฟ้องคดีมีมูลความผิด ตามที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติส่งเรื่องร้องเรียนผู้ฟ้องคดีและเป็นเหตุให้นางสาวนอได้รับความเสียหายจริงหรือไม่ 2. ผู้ฟ้องคดีเป็นผู้บังคับบัญชาของนางสาวนอและนางสาวนอเป็นคู่กรณีกับผู้ฟ้องคดีผู้ฟ้องคดีจึงมีอำนาจให้คุณและให้โทษต่อนางสาวนอรวมถึงผู้ใต้บังคับบัญชาคนอื่นที่ต้องเป็นพยานในเรื่องที่ผู้ฟ้องคดีถูกกล่าวหา ดังนั้นหากผู้ฟ้องคดีอยู่ในตำแหน่งหน้าที่อาจเป็นอุปสรรคต่อการสืบสวนของคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงได้ รวมทั้งอาจสร้างความขัดแย้งให้เกิดแก่พนักงานเทศบาลในสังกัด จึงมีเหตุเพียงพอที่จะสั่งให้ผู้ฟ้องคดีประจำเทศบาลได้ 3. ไม่ปรากฏว่าผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 มีเหตุโกรธเคืองหรือมีข้อพิพาทกับผู้ฟ้องคดี อันจะฟังได้ว่าการสั่งให้ผู้ฟ้องคดีประจำเทศบาล เป็นการกลั่นแกล้งผู้ฟ้องคดี หรือดำเนินการไปโดยพลการ หรือตามอำเภอใจแต่อย่างใด ดังนั้น การที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 มีคำสั่งให้ผู้ฟ้องคดีประจำเทศบาล เป็นเวลา 3 เดือน จึงชอบด้วยกฎหมาย คำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดในคดีนี้ จึงเป็นการวางหลักปฏิบัติราชการที่ดีเกี่ยวกับการใช้อำนาจของนายกเทศมนตรี ในการมีคำสั่งให้พนักงานเทศบาลไปประจำเทศบาล โดยไม่จำเป็นต้องรอการสอบสวน จนได้ข้อยุติหรือฟังได้ว่ามีมูลความผิดทางวินัย แต่จะต้องพิจารณาว่าเหตุเพียงพอที่จะสั่งหรือไม่ เช่น หากให้พนักงานเทศบาลที่ถูกร้องเรียนอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ต่อไป จะเกิดปัญหาอุปสรรคในการสืบสวนหรือสอบสวนข้อเท็จจริง และการใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจพิจารณาทางปกครองชอบด้วยกฎหมาย เช่น ความเป็นกลางหรือความไม่มีอคติลำเอียงในการใช้อำนาจเป็นต้น นอกจากนี้การใช้อำนาจจะต้องเป็นไปตามขั้นตอนและวิธีการที่กฎหมาย ระเบียบหรือประกาศกำหนด กล่าวคือ นายกเทศมนตรีไม่อาจใช้อำนาจโดยพลการหรือตามอำเภอใจ แต่จะต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการพนักงานเทศบาลจังหวัด หรือกทจ.ก่อนที่จะใช้อำนาจมีคำสั่งให้พนักงานเทศบาลไปประจำเทศบาลได้ สำหรับเรื่องต่อไปนะคะ เป็นเรื่องที่กฎหมายให้ความคุ้มครองความเชื่อโดยสุจริตนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ มารับฟังกันค่ะ คำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ 996/2560 มีสาระสำคัญว่า กรณีผู้ยื่นคำขอขึ้นทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไม่มีคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามในการมีสิทธิ์ได้รับเงินตามระเบียบคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ พ.ศ.
2552 คำสั่งรับขึ้นทะเบียนบุคคลดังกล่าว จึงเป็นคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งเจ้าหน้าที่มีอำนาจเพิกถอนได้ เมื่อการมีคำสั่งถอนรายชื่อออกจากบัญชีผู้มีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เป็นการเพิกถอนคำสั่งรับขึ้นทะเบียนโดยให้มีผลย้อนหลัง นับแต่วันที่ออกคำสั่ง และการที่ผู้ยื่นคำขอได้รับรองในแบบคำขอว่าเป็นผู้มีคุณสมบัติครบถ้วน ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าตนมีลักษณะต้องห้าม เพราะได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐเป็นประจำ อันถือเป็นการแสดงข้อความอันเป็นเท็จต่อเจ้าหน้าที่ผู้ได้รับคำสั่งขึ้นทะเบียนรายนี้ จึงไม่อาจอ้างความเชื่อโดยสุจริตในความคงอยู่ของคำสั่งทางปกครอง เพื่อที่จะได้รับความคุ้มครองโดยการไม่ต้องคืนเงินเบี้ยยังชีพที่ได้รับไปก่อน เพิกถอนคำสั่งทางปกครองได้ ตามมาตรา 51 แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พ.ศ. 2539 หลักกฎหมายนะคะ แล้วก็บรรทัดฐานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ 1. คุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของการเป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ถือเป็นเงื่อนไขสำคัญในการที่เจ้าหน้าที่จะมีคำสั่งให้บุคคลใดเป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินดังกล่าว ซึ่งระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2552 และระเบียบคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ ว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ พ.ศ. 2552 กำหนดไว้ดังนี้ 1. มีสัญชาติไทย 2. มีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป 3. ไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือเป็นผู้ได้รับเงินเดือนหรือผลประโยชน์ตอบแทนอย่างอื่น ที่รัฐจัดให้เป็นประจำ 2. หากผู้ใดยื่นคำขอขึ้นทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ โดยกรอกข้อมูลหรือแสดงข้อความอันเป็นเท็จ เกี่ยวกับคุณสมบัติของการเป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับเงิน หากต่อมาตรวจสอบพบว่าเป็นผู้ไม่มีสิทธิ์ เจ้าหน้าที่มีอำนาจเพิกถอนคำสั่งที่เคยให้มีสิทธิ์ได้รับเงิน และรายชื่อผู้นั้นออกจากบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ เพราะถือเป็นคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งการให้เงินโดยที่ผู้นั้นไม่อาจอ้างความเชื่อโดยสุจริตในความคงอยู่ของคำสั่งทางปกครอง เพื่อที่จะได้รับความคุ้มครองตามมาตรา 51 แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พ.ศ. 2539 ได้ ซึ่งเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ เป็นสวัสดิการอย่างหนึ่งที่รัฐจัดสรรให้แก่ผู้สูงอายุ หรือบุคคลที่มีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และไม่มีรายได้เพียงพอแก่การยังชีพ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสมในแต่ละเดือน โดยหลักเกณฑ์การเป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามที่กำหนดไว้ในระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2552 และระเบียบคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ ว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ พ.ศ. 2552 สรุปสาระสำคัญได้ว่าจะต้องเป็นผู้มีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้าม ดังนี้ 1. มีสัญชาติไทย 2. มีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป 3. ไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือเป็นผู้ได้เงินเดือน ค่าตอบแทน รายได้ประจำ หรือผลประโยชน์ตอบแทนอย่างอื่น ที่รัฐหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดให้เป็นประจำ คุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของบุคคล จึงเป็นเงื่อนไขสำคัญในการเป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ โดยผู้ที่ประสงค์จะขอใช้สิทธิ์จะต้องยื่นแบบคำขอ พร้อมทั้งแนบหลักฐานและกรอกข้อความ รับรองตนเองว่าเป็นผู้มีคุณสมบัติครบถ้วน ตามหลักเกณฑ์การเป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ปัญหาว่าถ้ากรอกรายละเอียดไม่ถูกต้องตามความเป็นจริง และเจ้าหน้าที่ได้อนุมัติให้เป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้ว แต่ต่อมาตรวจสอบพบว่าเป็นผู้ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หรือมีลักษณะต้องห้ามตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนด บุคคลดังกล่าวมีสิทธิ์ที่จะได้รับความคุ้มครองตามกฎหมาย โดยไม่ต้องคืนเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในจำนวนที่ได้รับไปก่อนนั้นหรือไม่ เรื่องนี้นะคะมีกฎหมายที่สำคัญ คือพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พ.ศ.
2539 ซึ่งกำหนดว่าเจ้าหน้าที่ผู้ออกคำสั่งทางปกครอง ซึ่งได้แก่คำสั่งขึ้นทะเบียนให้เป็นผู้ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ซึ่งเจ้าหน้าที่ผู้ออกคำสั่งนะคะ มีอำนาจเพิกถอนคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายได้ โดยจะให้มีผลย้อนหลัง หรือไม่ย้อนหลัง หรือมีผลในอนาคตไปถึงขณะใดขณะหนึ่ง ตามที่กำหนดก็ได้ แต่การเพิกถอนคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งเป็นการให้เงินนั้น จะต้องคำนึงถึงความเชื่อโดยสุจริตของผู้รับประโยชน์ หรือผู้รับคำสั่งทางปกครองนั้นด้วย แต่ผู้ได้รับคำสั่งทางปกครอง จะไม่ได้รับความคุ้มครองความเชื่อโดยสุจริตเลย ถ้าบุคคลดังกล่าวมีพฤติการ เช่น แสดงข้อความอันเป็นเท็จ ปกปิดข้อความจริงซึ่งควรบอกให้แจ้ง ข่มขู่ ชักจูงใจ โดยการให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด โดยมิชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งบทบัญญัตินี้นะคะ เป็นไปตามมาตรา 50 และมาตรา 51 แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พ.ศ. 2539 ซึ่งศาลปกครองสูงสุด วินิจฉัยเรื่องหลักความคุ้มครองความเชื่อโดยสุจริตว่า เมื่อผู้ขึ้นทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไม่มีคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามในการมีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามข้อ 5 วงเล็บ 3 ของระเบียบคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ พ.ศ. 2552 และข้อ 6 วงเล็บ 4 ของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2552 คำสั่งรับขึ้นทะเบียนให้เป็นผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจึงเป็นคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย เจ้าหน้าที่จึงมีอำนาจเพิกถอนคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายดังกล่าว และการมีคำสั่งถอนรายชื่อออกจากบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ถือเป็นการเพิกถอนคำสั่งรับขึ้นทะเบียนให้เป็นผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ โดยให้มีผลย้อนหลังนับตั้งแต่วันที่ออกคำสั่ง และการที่ผู้ยื่นแบบคำขอขึ้นทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้รับรองในแบบดังกล่าวว่าเป็นผู้มีคุณสมบัติครบถ้วนในการขึ้นทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าตนเป็นผู้มีลักษณะต้องห้าม เนื่องจากเป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐ กรณีถือว่าบุคคลดังกล่าวได้รู้ถึงลักษณะต้องห้ามของผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้ว จึงเป็นกรณีที่ผู้ยื่นแบบคำขอขึ้นทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ แสดงข้อความอันเป็นเท็จในการยื่นแบบคำขอขึ้นทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต่อเจ้าหน้าที่ ดังนั้นผู้ได้รับคำสั่งขึ้นทะเบียนให้เป็นผู้ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ จึงไม่อาจอ้างความเชื่อโดยสุจริตในความคงอยู่ของคำสั่งทางปกครอง เพื่อที่จะได้รับความคุ้มครองตามมาตรา 51 แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พ.ศ. 2539 ได้ การใช้สิทธิ์โดยสุจริตถือเป็นหลักการสำคัญที่ประชาชนทั่วไปไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใด จะต้องตระหนักรู้และยึดถือเป็นหลักปฏิบัติ โดยเฉพาะการที่ประชาชนคนใดคนหนึ่ง ประสงค์จะยื่นคำขอต่อหน่วยงานของรัฐ หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ ให้ใช้อำนาจออกคำสั่งทางปกครองอย่างใดอย่างหนึ่ง อันเป็นประโยชน์ต่อตนเอง หรือให้ได้รับสิทธิ์อย่างหนึ่งอย่างใด จะต้องให้ข้อมูลโดยสุจริต คือครบถ้วนในสาระสำคัญและถูกต้องตามความเป็นจริง หรือไม่ปกปิดข้อความจริงหรือแสดงข้อมูลอันเป็นเท็จ เพราะหากไม่สุจริต เจ้าหน้าที่ของรัฐ ที่เป็นผู้ใช้อำนาจก็มีอำนาจเพิกถอนคำสั่งทางปกครองนั้น และผู้ที่ใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตจะไม่ได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายแต่อย่างใด ผู้ที่สนใจนะคะ สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้ที่คำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ 996/2560 ค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณคุณนันทรัตน์เอี่ยมละออค่ะพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ ก่อนจากกันวันนี้สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับคดีปกครองสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วน 1355 หรือสายตรง 055909550 ถึง 9 และอีกหนึ่งช่องทางนะคะเพื่อติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจ Facebook สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกสำหรับวันนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ